ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ก.ต.ป.น. ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านโคกมะขาม ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลนาขะเหลียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 147 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางจินตนาชนะพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมะขาม วิสัยทัศน์ Vision ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนบ้านโคกมะขาม จัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม ครูได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐาน และบริหารแบบมีส่วนร่วม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ พันธกิจ Mission 1. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีประสบการณ์ มีความรู้ ทักษะที่จำเป็น และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษา 2. ส่งเสริมให้มีการบริหารเป็นระบบ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยบุคลากรมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม 3. ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม พัฒนาสถานศึกษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ 4. ส่งเสริมให้มีมาตรฐานสำหรับการประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษา เป้าประสงค์ เป้าประสงค์หลักเป็นผลลัพธ์ของการดำเนินงานตามพันธกิจ เป็นผลสัมฤทธิ์ที่มุ่งหวังจะให้เกิดการบรรลุในอนาคต ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม ทั่วถึง และเสมอภาค 2. ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถและทักษะตามสมรรถนะ สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล 5. ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในบริหารและจัดการศึกษา มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 6. โรงเรียนมีมาตรฐานสำหรับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กลยุทธ์ Strategic 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 2. พัฒนากระบวนการบริหารการจัดการในองค์กร ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ 3. พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยชุมชนมีส่วนร่วม และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
นโยบาย 1. ส่งเสริมการดำเนินงานที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานบังคับบัญชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้บรรลุเป้าหมายตามเกณฑ์ที่กำหนด 3. จัดหาสื่อ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย ที่ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน 4. ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามความต้องการและความถนัดทุกคน 5. จัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนทุกระดับชั้น 6. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครอบคลุมทุกมิติ 7. บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม 8. ร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานและองค์กรในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น 9. เป็นศูนย์กลางทางการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ค่านิยมของโรงเรียน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ 1. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 4. การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ 5. การนิเทศภายในสถานศึกษา 6. การวิจัยในชั้นเรียน 7. การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ 1. การจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ 2. จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา 3. ดำเนินการทางการเงิน 4. การดำเนินการทางการบัญชี 5. การดำเนินการพัสดุ ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล 1. การจัดระบบบริหารงานบุคคล 2. การประเมินผลการปฏิบัติงาน 3. การดำเนินงานที่เกี่ยวกับการลา 4. วินัยและการรักษาวินัย
ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป 1. การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ 2. การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา 3. ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา 4. การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา 5. การรับนักเรียน 6. งานกิจการนักเรียน 7. การประชาสัมพันธ์การศึกษา
ด้านที่ 5 การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ และจุดเน้น สพปนส2 1. โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงแนวทางในการดำเนินงาน 2. โรงเรียนมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินงานอย่างชัดเจน 3. โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 4. โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ 5. โรงเรียนมีการสรุปผลการดำเนินงาน และนำข้อมูลมาปรับปรุงผลการดำเนินงาน
โรงเรียนบ้านโคกมะขาม มุ่งเน้นการดูแลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ควบคู่กับการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น และเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้เด็กปฐมวัย และผู้เรียนทุกประเภท สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโคกมะขาม ยังส่งเสริมการเรียนรวม โดยประสานงานกับภาคีเครือข่าย พร้อมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเน้นการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ควบคู่กับการส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้
นอกจากนี้ยังส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างนิสัยรักการเรียนรู้ สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในหลากหลายรูปแบบ และผลักดันการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศให้ผู้เรียน ได้พัฒนาศักยภาพสูงสุด ในด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านโคกมะขาม มุ่งพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ พร้อมทั้งบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไป
การดำเนินงานที่เป็นแบบอย่างได้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2568 ร่วมคิด ร่วมทำ สรรสร้างสภาพแวดล้อม โดยใช้รูปแบบ ทีมดีโมเดล
ข้าพเจ้าได้เห็นว่านโยบายเกี่ยวกับการจัดการอาคารสถานที่ให้ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ และความปลอดภัยตามหลักสุขอนามัย เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรอยู่อย่างมีความสุข และเชื่อมต่อการเรียนรู้ และนโยบายการจัดสภาพแวดล้อมและกิจกรรม ให้สอดคล้องกับกิจกรรม Eco School หรือ Eco School Beginner และมาตรฐานสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน Environmental Education Sustainable Development หรือ EESD เป็นนโยบายที่มีความสำคัญ ในการจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมให้กับผู้เรียนอย่างเต็มที่ วิธีการดำเนินงานกระบวนการ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA แบบร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมคิดคือการศึกษาบริบทเพื่อรับรู้สภาพปัญหาของโรงเรียน โดยการรับข้อมูล รับฟังข้อคิดเห็นจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนโดยการสอบถาม ให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็น ถึงปัญหาและความต้องการ และข้อมูลที่ได้รับจากทุกฝ่าย มาวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบ ทั้งจากอดีต ปัจจุบัน และทิศทางในอนาคต เพื่อนำไปสู่การหาแนวทางแก้ปัญหา ร่วมทำคือ พิจารณาทางเลือกในการแก้ปัญหาที่เหมาะสม ไปสู่การตัดสินใจในการปฏิบัติงานของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการ PDCA นำเข้าข้อมูลที่ได้รับ เข้าประชุมชี้แจง ระดมความคิด เน้นให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพิจารณาร่วมกัน ในการหาแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดของสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา
แผนปฏิบัติการประจำปี โดยให้มีความสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 และนโยบายของโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด จัดทำรายงานโครงการ ประชุมสรุปผลการดำเนินการ และรายงานผลการดำเนินการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ
รูปแบบเทคนิคที่ทำให้เกิดความสำเร็จ การพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบ ร่วมคิด ร่วมทำ โดยใช้รูปแบบ ทีม D โมเดล มีหลักการที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ
ผลสำเร็จเชิงปริมาณ 1. 95%ของพื้นที่ในโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 2. 100% ของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และเป็นการส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดี ให้เกิดกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จ การใช้กระบวนการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ แบบร่วมคิด ร่วมทำ ด้วยรูปแบบทีม D โมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ให้มีประสิทธิภาพจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หน่วยงานที่มาศึกษาดูงาน การเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์ มีการดำเนินการผ่านเพจ Facebook โรงเรียน กลุ่มไลน์คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และห้องเรียน และจัดทำวิดีโอเรื่องโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาที่ยั่งยืน เผยแพร่ทาง YouTube ของโรงเรียน และทางโรงเรียนได้รับดังนี้
รับรางวัลดีเด่น การจัดระบบความปลอดภัย และประกันภัยสถานศึกษา ปีพศ 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสยามสมายประกันภัย รับเกียรติบัตรโรงเรียน Eco School ระดับต้น Eco School Beginner ปีพศ 2568 ถึง 2571 รางวัลระดับดี การปรากฏคลิปวิดีโอสั้น รณรงค์การป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา
ขอบพระคุณ คณะกรรมการการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ก.ต.ป.น. ประจำปี 2568 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกมะขาม